สวัสดีครับผม วันนี้เอารถ Forza ครับ300 gen แรกนะครับ ก็คือตัวแรกครับ เครื่องทนมากนะครับคันนี้ รถบ้านนะครับ เบอร์ที่2คันนี้ จดมีนา61นะครับ รถสวยไม่ช้ำ เครื่องดีศูนย์ดี ไม่มีล้มทนหนักตรวจสอบให้หมดนะครับ เบาะยังเดิมเลยนะครับเบาะเดิมชุดสีเดิมไม่มีรอยล้มไม่มีรอยถลอก มีรอยขูดขีดนิดๆหน่อยๆครับผม ท่อเดิม ยางก็ดีครับ 70% ซื้อไปพร้อมใช้งานได้เลยครับผม ป้ายนนทบุรีย้ายมานะครับป้ายเดิมอยู่ พิษณุโลกหรือไงเนี่ยครับย้ายเข้ามา ชุดข้างก็สายพานยังดีนะครับเม็ดเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยครับผม ใต้เบาะก็ยังสวยอยู่นะครับ เบาะเดิม สีไม่มีรอยอะไรนะครับ ให้ดูใหม่นะครับ 38,154ครับผม แท้จริงก็อาจจะมากกว่านี้หน่อย เครื่องดีศูนย์ดี ขี่ปล่อยมือได้ เครื่องยังนิ่มๆอยู่เลยนะครับคันนี้ อันนี้เปิดราคาขายที่ 65,500 บาทนะครับ เล่มเขียวชุดโอนครบ ใครสนใจก็โทรมานะครับ 0851185995 ครับผม